กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง The Best TANKER 08 เช่นเคยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม World of Tanks Blitz กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้า t110e3 หรือ E3 ที่เรานิยมเรียกเป็นชื่อย่อๆนะครับ ซึ่งคันนี้นะจะเป็นTD หรือ Tank Destroyer ของ Tier 10 อเมริกา ซึ่งจะต่อมาจาก T95 คันนี้ ต่อมาจากสายT8 หรือ T25A ต่อเป็นของ Heavy TD ของอเมริกา ซึ่งประสิทธิภาพคันนี้นะครับ จะ damage จะอยู่ที่ 640 การเจาะเกราะจะอยู่ที่ 310 เกราะจะอยู่ที่ 176 และ speed จะอยู่ที่ 11 การ rotate อยู่ที่ 5.5 ซึ่ง damage ไม่ต้องพูดถึงมันแรงอยู่แล้ว เกราะก็ถือว่าหนาหนาก็ถือว่าหนามาก แต่ว่ามีเจาะเพจล่างก็เจาะได้สบายแล้วเพจหัวถ้าเกิดต้องใช้เป็นลูก APCR หรือไม่ก็ต้องเป็นคันที่เจาะแรงจริงๆ พวกกิลพวก FV ก็เจาะบนเข้าแต่ถ้าเกิดเป็นแบบเพจหน้าตรงป้อมปืนเนี้ยเจาะไม่เข้าแน่นอนเคยลองมาแล้ว HE เข้าแต่ว่ามันเข้าไม่เยอะหรอกประมาณ100 200กว่า แล้วก็ คันนี้ผมก็จะใส่อุปกรณ์พวกยุทธปัจจัยตามที่ผู้ชมเห็นนะครับ กระสุนจะเตรียมเป็น AP ธรรมดาทั้งหมด 16 ลูก APCR เป็นลูกทอง 6 ลูก และ HE 5 ลูก เพราะคันนี้มันยิงแรงอยู่แล้ว ก็ไม่เสียเวลาไปรีวิวเจ้า E3 เลยดีกว่าครับ มาครับเจอห้องครับเป็นห้อง tier 9กับ tier 10ครับ จริงๆผมอยากจะบอกว่าที่ผมต้องอัดใหม่แล้วเพราะผมมีเพื่อนใน Discord นะเขาบอกว่า E3 เนี่ยมันไม่ควรเล่นแคมป์ผมก็ว่าอย่างนั้นเพราะว่าคันนี้เกาะหน้ามันหนาต้องไปเล่นพวกแนว1แนว2ก็จะลองพยายามเล่นดู แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดผมไปอยู่เลน MT ผมน่าจะช่วยอะไรเขาไม่ค่อยได้เพราะผมแบบผมช้าไงผมก็ไม่ได้เร็วหันป้อมก็ไม่ได้ผมคิดว่าไปช่วยเลน Heavy Tank ดีกว่าเพราะว่ามันจะได้มีประโยชน์ไปเล่นช่วยเลน MT ก็เหมือนเป็นตัวถ่วง ความเจริญ 57เราจะรอสไน ผมยังไม่ออกไปแนว2แนว1ครับตอนต้นเกมจะอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวผมไปถึงผมตายผมเป็นตัวสำคัญทีม ที่คอยทำ damage ให้ทีมอยู่ผมจะรอตรงนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าผมยังไม่เห็น Heavy Tank ฝั่งตรงข้ามเลยเห็นแค่เมาส์กับไอ้ตีฝั่งนู้น โอ้ติดหาอะไรเนี่ยติดหินจบแล้ว เห็นกิวครับ อืดแล้วเอาหอยหาหินนะ ไอพอกูจะช่วยมึงก็บังกูจังเลย อ้าวไอ้ห่า โดน
Enemy vehicle knocked out.
ยิงจากครึ่งแมป เมื่อกี้นึกว่าจะไม่โดนแล้วเมื่อกี้ช็อตโหฟุกเลยอะเมื่อกี้ โอเคเขาถอยไปแล้ว142เก็บเลยให้ เดี๋ยวผมไปจัดการ E3 ก่อน เวลาแนะนำเวลายุทธปัจจัยครับถ้าเกิด ผมจะใส่เป็นไอตัวเร่งเครื่องมาไว้สำหรับหนีแล้วก็เข้าบู๊ศัตรู
Enemy is hit.
จริงๆส่วนของ E3 ก็คือด้านเพจตรงหน้าครับจะเห็นว่าตรงป้อมปืนกับตรงหัวจะเจาะไม่เข้าเลยจะเจาะได้แค่ข้างหลังคือข้างล่างผู้ผิดข้างล่างแล้วก็ข้างๆข้างหลังอ่ะมันจะยังไงคือข้างหลังมันบางมากบางขนาดที่ HE ของ LT หรือ MT อ่ะมันยังเข้าผมได้เลยอ่ะแบบ มันบางมากข้างหลังอ่ะตรงเนี่ยตรงเครื่องครับเห็นไหมครับ ก็ตาแรกก็ชนะไปทำ damage ไปรวมๆ 1,200 มั้ง 1,600 ได้กลับมา 3,000 โอเคครับไปต่อกับเกมที่2เลยครับ เจอห้องครับเป็นห้อง tier 9กับ10อีกแล้ว โอ้ฝั่งตรงข้ามเขามี E3 เหมือนกันว่ะ มี E5 ด้วยมี57ด้วย ยกทัพอเมริกามาตบเลย
Let's get this show on the road.
ผมไม่ช่วยเลย HT ดีกว่า MT ผมว่าไม่เหมาะ เอาหัวผมมันเจาะได้ รีบไปดีกว่าครับ เร่งเครื่องจริงๆใครที่เล่นชำนาญเขาจะผมเห็นหลายคนแล้วเขาจะใช้ตอนต้นเกมแบบว่าใช้เพื่อวิ่งไป position ที่มันอันนี้เพราะว่ายังไงผมว่าตอนปะทะคงไม่ได้ใช้อะไรกันมากหรอกมั้ง cooldown 90 วิผมยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์พวกลด cooldown หรือไอ้นี่ ลดการกระจายกระสุนผมยังไม่ได้ใส่เงินไม่พอครับเงินหมดโดนลดตาละหมื่นตาละหมื่น700ติดคีย์แล้วเนี่ย เดี๋ยวบอกให้ ไม่เข้าหมดแม็กแล้วหมดแม็กแล้ว อุ้ย ก็ไม่เข้า โอ้ย มันยิงตีนผม อีห้าใจเย็นอีห้า600 600
Enemy armor is damaged.
โอ
We've lost some ammo, but at least it didn't explode.
้ ยิงได้ถูกจุดมากเพื่อนเสือกยิงล่างสุดกู
Track fixed. Let's roll.
อ้าว เดี๋ยวถอยก่อนเลย ผมไม่ได้เตรียมอุปกรณ์เสริมมาว่าแต่พวกตีนขาบหรือรางสูงเนี้ย ผมไม่ได้เตรียมมาผมเตรียมเรื่องเครื่องมา สวยใช่เลย โอ้รางก็เสร็จละ700อ่ะหลบละ25วินาทีกลายเป็น KV2 4 3 2 1โอเคคูลดาวน์เสร็จแล้ว โอเคกลับมาโหลดเหมือนเดิมแล้ว ต้องดันน่ะไอ้นี่ต้องดันไอ้ห่า โอ้ยสัตว์ โอ้แล้วมึงไม่มีใครมาช่วยกูเลยเหรอเนี่ยไม่มีใครมาช่วยเลย แล้วทำไง เอา MT ตายหมดแล้วเหรอ เอา HT กูไปตามนั่นไงสัตว์ โอเคเห็นตั้งแต่ต้นเกมแล้วกูเห็นชะตากรรมตั้งแต่ต้นเกมแล้ว กิวไม่รู้ทำอะไรไม่เห็นนั่งแคมป์อยู่อีมิวก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่มาช่วย ทีมโง่ๆกิวเราเลง ขี้หมาเอ้ยอยู่ไปทำไมวะ เนี่ย โอ้นี่มันความกากโคตรคลาสสิกเลย โอ้ยลิ้นพัน ความกากนี่มันอะไรกัน เอ้ย อีมิวกูก็ ตาย ตาย WT เราเลือกที่จะมายิง WT ฝั่งตรงข้าม เราเข้าไป เอายิง แล้วก็วิ่ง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  400 โอเค เล่นควายแต่นี่หลบหลังหินเสือออกมาทำไมวะ ก็ตอนที่2ก็แพ้ไปแล้วทำ damage ไปรวมๆ 2,712 ก็ถือว่าเล่นนี้เล่นแนวหน้าสุดแล้ว เล่นไปอยู่กับ HT เลย ไปต่อเกมที่3นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนอันนี้เป็น อันนี้ก็แล้วกัน เพราะเร่งเครื่องคงไม่จำเป็นเท่าไหร่มั้ง เอาไปแก้พวกรางกระสุนพวกตีนตะขาบเลยดีกว่า มาครับเจอห้องครับ เป็นห้อง tier 9 tier 10อีกแล้ว เอ้ยเดี๋ยว มีนักแข่งไหมเนี่ย นักแข่ง ไอ้ห่า นั่นมันแคนนักแข่ง E5 นักแข่งครับเนี่ย เหมือนผมเคยเห็นอยู่นะ แคนนักแข่ง เห็นจากโปรไฟล์เขาเป็นรูปโปรไฟล์แคน ก็เท่นะ E5 เนี่ย เดี๋ยว ซุปคอนไปข้างหน้าดิ กูต้องอยู่ตรงนี้ ซุปคอนไปข้างหน้า โมลี่ยิงใครไป 72 บวกกับ WT 1เขาเล่นแผนยึดฐานแล้วเนี่ย เอาติดเหี้ยเนี่ย เอาละ เอาละ กูเริ่มเล่นขี้หมาละ ยิงไปไหนวะ เอ้ย ใครไป ไอ้นี่หน่อย ยิงตัวยึดฐานหน่อย เกลียดเสียงนี้จังเลย ใครมันยึดฐาน ไอ้ E5 มึงใช่ไหม โหยสัตว์ ใครไปยึดฐานหน่อย โอเคแพ้อะไรเหี้ย เอ้ยใครสักคนหนึ่ง แทงให้หน่อย เออเฮ้อสวยมาก เอออยู่ไหนวะ เอ้าลาดกูอีก จบแล้ว
Track is hit. It could break any minute.
เกลียดจังเลยเพื่อนอย่างนี้พอกูจะยิงแล้วกูไม่ได้ damage อะไรเลยช่วยก็ไม่ได้ช่วยเหมือนเป็นตัวถ่วงอ่ะ ก็ยังจะยึดกันต่อเนาะ
That one didn't go through.
อ้าวโอเค เออ ออกไปเถอะไอ้เหี้ยเล่นมึงไม่ชนะแล้วหรอมั้งตอนเนี้ย แพ้ เล่นไม่ค่อยเก่ง
Enemy armor is damaged. We've hit them hard.
ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว หมดคำจะพูดแล้วอะ สักคันเถอะวะก่อนตาย
This vehicle has had it.
เออ ขี้หมาเลย ตาที่3ก็แพ้ไปนะทำไมไปรวมๆ 1,929 ผมยอมรับว่าตานี้เล่นไม่ดีเพราะว่าไอ้นี่ผมไม่ได้ไปช่วยทีมเขา เฮ้ยเสียดายก็เป็นแนวสถานการณ์รีวิวเจ้า t110e3 ที่ผมไป ใช้การเทคนิคการเล่นแนวที่2หรือแนวที่1ก็ ถ้าใครอยากจะเล่นคันนี้ผมเตือนไว้ก่อนว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะเพราะว่า หรืออาจจะเล่นง่ายมันก็คือ TD ธรรมดาแค่เกาะหนายิงแรงแต่ว่า จะพูดไง มันก็ไม่ต่างอะไรจาก TD อย่างอื่นแล้วแต่ถ้าเกิดแบบสมมติแบบเจอทีมไม่ดีอย่างเงี้ยแต่ว่า เมื่อกี้ว่าผมว่านะถ้าเกิดผมไอ้นี่ผมเข้าไปช่วยทีมเร็วกว่านี้ผมอาจจะชนะก็ได้ก็เป็นความผิดพลาดผมเพราะว่า ผมขายไป4 เดือนแล้วผมก็ไม่ได้จับคันนี้อีกเลยก็ขอโทษนะที่เล่นไม่ค่อยดีก็เพิ่งซื้อมาแล้วก็มารีวิวให้เลยครับก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับแต่วันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย